บักหอยขัวเด้อจ้ะพี่น้องขัวมาไว้บ่มีเน่าบ่มีเสียเด้อแต่พี่น้องถ้าเฮาบ่สับ นี่ ถ้าหัวใดเฮาถืกสับนี่ นี่ ถืกสับแบบนี้แล้วมันสิเน่านี่เห็นบ่พี่น้อง ถ้าตัวใดเฮาบ่สับมันก็บ่เน่า เสียมาแกงใส่มันมื้อนี้พี่ แกงใส่หอยนี่แหละพี่น้อง ตัดก้นแล้วเรียบร้อย ผักขะแยงผักชีลาวอีตูลาวต้นหอมพี่น้องหอม ใส่มันลงไปแล้วจ้ะพี่น้องต้มสุกจะข้าวจะค่อยใส่หอย ได้ที่แล้วก็ใส่หอยลงไปจ้ะพี่น้อง หอยใส่แป๊บเดียวก็สุกพี่น้องบ่ดน หอยสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลุยสวนลงไปเลย เออมันเป็นตาแสบหายที่พี่น้องหอมผักขะแยงโอ้โหยหัวรัวเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงมันเฮา แกงมัน ใส่หอยพี่น้อง มักจูบเนาะค่ะพี่น้องคันเฮาใส่แบบนี้มันจังได้จูบแสบดีเนาะค่ะพี่น้อง มามามาพี่น้อง หอมหอม จะแสบขนาด